มันมาอีกแล้วนะครับ ชุดเทคโนฟีฟาย ปังปังปังกะละมังซักผ้า ทำไมต้องกะละมังซักผ้าด้วยครับเนี่ย เด็กช่างเปิดร้านซักอบรีดบ้อนี ก็เป็นคิวของชุดตัวผู้ชายนะครับ รอบนี้ก็คุมธีมเหมือนกับชุดตัวหญิงเลยนะ นี่มาพร้อมเสื้อช็อปสุดเท่นะครับ มีห้อยแว่นตรงเสื้อด้านในด้วย มีตราตรงหน้าอก แต่ตรงกระเป๋านี่โล่งๆนะ น่าจะมีปืนปากกาเหน็บอยู่ผมว่าใช่เลย ตรงหน้าก็มีหนวด มีเครา มีปัตเตอร์แปะด้วย อ่า สงสัยจะเป็นแผลบ่อย นี่ทรงผมครับ เป็นรองทรงสุดฮิตยอดนิยมใส่ตุ้มหูด้วย ว้าว ตรงกลางเป็นตราเฟือง แล้วก็มีรูปอะไรเนี่ย ประแจหรือเปล่า แปะอยู่ตรงไหล่ มีหัวเข็มขัด มีกางเกงยีนขาดขาด แล้วก็รองเท้าต้องเป็นผ้าใบคอนเวิร์สด้วยนะ อ่า นี่มันครบเซตเลยนะเนี่ย ใส่นาฬิกงนาฬิกาแหวนเหวิน
Okay.
รอบนี้ก็เป็นชุดที่สองแล้วนะครับ ของคอลเลกชันนี้ก็คือเซตนี้มันมีสองชุดแหละชายกับหญิง หนึ่งเซตจะมีห้าชิ้นนะครับ ส่วนอันนี้อะไร กล่องบาเลตค้างคาวอีกแล้วเหรอ ไอชุดตัวหญิงก็ใส่กล่องนี้มานี่ เนี่ย skin เดียวกันเลย ไม่คิดจะเปลี่ยนปืนเลยใช่ไหม จะให้เด็กช่างเล่นบาเรตให้ได้เลยเหรอ ส่วนอันนี้อะไรครับ กระทะสายเขียว เอ้า เด็กช่างกลายเป็นสายเขียวไปซะแล้ว ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยนะ เรียบๆ มีรูปโปรไฟล์กับป้ายแบนเนอร์ด้วยนะครับ อันนี้กล่องอะไร ชุดตำรวจอันเก่า ผมมีแล้วนี่หว่า โอเค ก็มาลุยกันเลยครับ เลือกของมาตรการสองชิ้น กดยืนยันแล้วก็กดยืนยัน ครั้งแรก มา เก้าเพชร ไปเลยเด็กช่างฉันเลือกนาย สิบเก้าเพชร เฮ้ย เออ กระทะสายเขียว ไปต่อครับ สี่สิบเก้าเพชร เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบเก้า สามร้อยเก้าสิบเก้า และ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เรียบร้อยครับ เหมาตู้สะอาดเหมือนเดิมทั้งหญิงทั้งชายไม่ต่างกันเลยนะเนี่ย โดยไปกี่เพชรก็ดูได้บนหน้าจอนี้เลยนะครับ กระทะสายเขียวที่ได้มาไม่สามารถถือหน้าล็อบบี้ได้นะครับ เอฟเฟกต์ก็ไม่มีด้วย มันน่าจะเป็นเซตแบบเอาไว้พวกเติมเงินอะไรอย่างงี้มากกว่าเนาะ มาอยู่ในตู้สุ่มได้ไงก็ไม่รู้ ไม่เกี่ยวอะไรกับเด็กช่างเลย หรือว่าเด็กช่างทำกับข้าวอย่างงี้เหรอ ทอดไข่ไปกินโรงเรียน เซตนี้เวลาเล่นต้องใส่แว่นกันแดดด้วยนะครับ จะได้ปลุกความเป็น โฟร์ คิง ในตัวคุณ มันมีแว่นอันเนี้ยสวยแว่นพี่บ่าว อันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวย แต่ผมชอบแว่นพี่บ่าวสุดละ มันดูแบบว่าเหมือนชีวิตจริงดีนะ กลมๆปั่นๆ แล้วถ้าเราใส่รองเท้าแตะได้ไหม โอ้ ไม่เข้าเลย มันดูแบบไม่ค่อยเฟี้ยวนะ มันต้อง Converse นะครับ อ่า จะได้แบบเหมือนชีวิตจริงนิดนึง พร้อมลุย นี่ เป็นไง ถือมีดด้วย โคตรเท่ เดี๋ยวถาบ้านไหนผ่านมานะ ผมจัดหมดอ่ะ อนุบงอนุบาลหมีน้อยบอกเลยวันนี้ไม่รอดแน่นอน ไหนขอเต้นแบบหน้าเวทีหน่อย เต้นล่อลูกปืน อ่ะจึ๊บปึ๊บปึ๊บจึ๊บปึ๊บปึ๊บเสยผมคิมิโนโตะใส่ไปหนึ่งที นี่ พร้อมโดนลูกปืนมาก <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับ ชุดเด็กช่าง โฟร์คิง เอาไปใส่เล่นมันจะเปรี้ยวขนาดไหนไปชมกันเลยจ้า วันนี้เราลงกันที่แดนชำระบาปอีกแล้วนะครับ เบื่อกันหรือยังลงรัวๆเลยอ่ะถ้าเบื่อกดหนึ่งถ้ายังไม่เบื่อกดสอง อุ้ยด้านล่างอะไรครับเนี่ยนรกแตก แน่นอนมาทำอะไรกันบนเกาะแห่งนี้ มาโรงเรียนกันใช่ไหมเรา เดี๋ยวจัดให้หมดนี่เลยผมบอกเลยนะ เจอใครผมเปิดหมดเลยวันนี้ ต้องฟอร์มช่างนิดนึง ใส่ช็อปมามันต้องเปิดก่อนได้เปรียบ ป๊อปขายถั่ว ไปนะ ไปขายที่อื่นก่อนนะ เฮ้ย สาวน้อย
Double kill.
ลูกน้ำหูฟอนต์โคตรเท่ คิดได้ไงอ่ะ วันหลังมาตั้งให้มั่งนะ เอา พี พี แซด แบบฟอนต์แปลกๆอ่ะ อุ้ย ใจเย็นผู้บ่าว ผู้บ่าวลอยหลังเลยหรอไอ้ยนายมันไม่ลูกผู้ชายเลย นายมันยิงข้างหลังเนี่ย ลูกผู้ชายก็ต้องลูกผู้ชาย ลูกผู้ชายมันเป็นยังไง ลูกผู้ชายมันต้องยิงกันต่อหน้าแบบนี้เพื่อน ตัวร้าย
Triple kill.
นี่แน่ตายซะ ยิงข้างหน้านี่แหละ คนจริงต้องมายิงข้างหลังรู้เปล่า ยกเว้นผมยิงได้คนเดียว และใครเขามายืน หัวแตก
Quadra kill.
ถาบันไหนเนี่ยนาย ยืนที่โล่งไม่หาที่บังกำเลย บังกำคืออะไร กำบัง ไม่หาที่กำบังเลย เมืองเค เมืองเค นายควรจะออกมาจากตรงนั้นนะเพื่อน มันมีคนอยู่ชั้นสอง เมืองเค เมืองเคยังมึนอยู่ ไม่ได้แล้ว เราต้องวิ่งมาช่วยเพื่อน เราต้องแบบว่ารักเพื่อนนิดนึงนะ เราเป็นราชาโฟคิง วิไลศึกษาอาชีวะ freefire มันอยู่บนบ้านเนี่ยเพื่อน เพื่อนตามมา ไปไหนแล้วอ่ะ จ้าเอ๋ เอาหายเฉย เพื่อนยังไม่ได้ปืน <laughs> เพื่อนยังวิ่งงองเงงงองเงง รีบฟาร์มด่วนเลยเพื่อน เฮ้ย จะดักอย่างนั้นเหรอ หืม นี่แน่ไม่รู้เรื่อง
Dominating.
เกือบแล้ว เกือบเจอต่างสถาบันดักยิงแล้วไหมล่ะ โซนนี้เราไม่ได้มานานแล้วนะเนี่ย ปกติมันจะอยู่ขอบวงนะครับ แต่วันนี้เปิดมาต้นเครื่องเลย โดดใส่ซะเลย เฮ้ย เจอใครอ่ะ ยังไม่หมดอีกเหรอ นายเจอสถาบันไหนยิงเนี่ยเพื่อน มานี่ เดี๋ยวเราล้างแค้นให้ รู้จักหรือเปล่า รู้จักหรือเปล่าฮะ โรงเรียนดินน้ำมัน เออ
Unstoppable.
สวยเพื่อน ใครก็เปิดมาจากไหนก็ไม่รู้นะ หลุดระยะโฟกัส เกือบหงายแล้วไหมล่ะ ดีนะเพื่อนมา super save พอดีเบอร์สี่ thank you นะจ๊ะ เดี๋ยวต้องไปเอาคืนซะหน่อย เมื่อกี้ทำผมไว้เจ็บแสบมาก แต่ก่อนไปขอซื้อของเซเว่นแป๊บ ไม่ต้องท้า เพราะผมมาถึงที่ อยู่ไหน ทางไหนเพื่อน ข้างหน้าใช่ไหม แกโดนล้อมไว้หมดแล้ว แกต้องมามอบซะดีๆ เอ้า อีหยังวะ ไอ้นี่มันตัวเมื่อกี้นี่หว่า คุ้นๆ กางเกงนายคุ้นมาก เฮ้ย นี่หรือเปล่า อยากเจ็บ อยากเจ็บใช่ไหมเราอ่ะ จัดให้ โอ้ไม่ไหวเลยเมื่อกี้เสื้อเลอะเลยปัดฝุ่นก่อน ยืนยืนอยู่วูบเลยเมื่อกี้ หมองเลยนะเนี่ย ดีนะเพื่อน save ทันไม่งั้นแตก เสียชื่อฟอร์มช่างเลย เดือนนี้ช่อง PojzPlaza มียอดรับชมจากผู้ติดตาม ห้าสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่คนที่ยังไม่ได้ติดตามก็มีถึง สี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นใครแวะเข้ามารับชมบ่อยๆ รบกวนช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ถึง สิบ ล้าน sub ไวๆนะครับ และนี่ก็คือชุดใหม่เด็กช่างวิไล Free Fire นะครับ ใส่แล้วก็รู้สึกได้ถึงการเป็น โฟร์ คิง ฟอร์มช่างแบบเต็มตัวเลยนะเนี่ย เสื้อผ้าหน้าผมกระป๋องกระเป๋ามีที่ไหนมีแค่เสื้อ ไหนขอเต้นแบบล่อลูกปืนนิดนึง
ลังสิตมันร้ายอะขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม
บอกเลยท่านี้อยู่หน้าเวทีนี่ไม่รอดแน่นอน <laughs> เด็กช่างก็ต้องไปเต้นปั่นๆกันหน้าเวทีนะแบบว่าเยอะๆหน่อยอ่าท้าทายหาลูกปืนกินในแต่ละวัน ในเกมเราก็เล่นได้เต็มที่นะครับ แต่ชีวิตจริงเนี่ยอย่าไปตีกันเลยเนาะตีกันมันก็แบบว่ามีแต่สูญเสียนะครับ แล้วมันก็กระทบคนอื่นที่เขาไม่เกี่ยวข้องด้วย วันนี้พูดมีสาระก็เป็นนะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมว่ามันมีตู้อยู่ทางขวา ผมต้องช้อปปิ้งเซเว่นแป๊บหนึ่งเฮ้ยใครอะอะไรอะมานั่งเฝ้าตู้ นี่นายนั่งดมตู้เหรอ ไม่มีตังค์ซื้อใช่ไหมเรา นี่เนี่ยนี่ เฮ้ย พาเพื่อนมาด้วยอย่างนั้นเหรอ น่าสงสารเขานะครับ นี่นะไปซะ เดี๋ยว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 มาเยอะนี่หว่า เปิดไปก่อนหนึ่ง ลูกน้ำอีกแล้วเหรอ นี่แน่ นี่แน่ ต่อให้หมดอ่ะสี่คน บอกแล้วไม่ต้องท้า เพราะผมมาหาถึงที่ แก๊งไหนก็ไม่รู้นะ อุ๊ย กดหน้านิ่งใส่ด้วย หาบ้านไหนเนี่ยนาย พักผ่อนอยู่ใช่ไหม ไม่เตรียมพร้อมเลยนะ นั่งดมตู้ เฮ้ย เมืองเค เพื่อนเลิฟ ใครทำนาย ทำไมนายเลือดลดแบบนั้น นี่ปะ หลังไอวอลใช่ไหม วิ มีประตูวาร์ปด้วย เอ้า ตายเลยไปลาดเขาซะงั้น เพื่อนยิงอยู่ผมไปลาดซะล่วงเลย sorry นะไม่ได้ตั้งใจยิงแล้วมันตายเอง ไหนว่าไปดูหน่อยดิ เมื่อกี้เขามาตรงนี้ทำไมมาหาเพื่อนหรือเปล่า ไม่มี ice wall นะ แต่น่าจะแตกหมดแล้วมั้ง ตีผมเก็บหมดอะบอกเลยนี่ซ้ำซ้ำศพด้วยเป็นไงซ้ำลงทองด้วยมีดไล่ฟัน เอาคาตานะฟันอากาศขู่ แก๊งลูกบักเขียบ จากวิไล freefire ไปเพื่อนตามมา เฮ้ย ข้างหน้าเพื่อน หลัง ice wall ดาบพิฆาตอสูรไอ้นี่มันดูการ์ตูนเยอะแน่นอนมันเอา ice wall ลายนี้มาใช้ด้วย ตามมาขอกำลังสนับสนุนปล่อยโดนไปเตอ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 เอ้า ถอยมานี่เลยเหรอ ถอยใช่ไหม ถอยใช่ไหมพ่อหนุ่ม นี่แน่ไปซะเฮ้ยใครอะ มาวับวับแวมแวมอยู่หลังเสามีเดินโยกด้วยนะ เดินโยกล่อลูกปืนถาบ้านไหนเนี่ยนาย แก๊งอนุบาลหมีน้อยหรือเปล่าเจอบ่อยจัง ลาก่อยติดโล่อุ๊ยแปลงโอเลออน อูแบตายอยู่ดี
Killing spree.
เฮ้ย combo นี้ไม่เคยเจออ่ะ คือพอติดโลโซเนียมันก็กำลังจะตายใช่ไหมแต่ถ้าแปลงโอเลออนเนี่ยมันจะอมตะเออแต่เมื่อกี้เขาติดโล่แล้วเขาแปลงโอเลออนและตายนะแปลว่า combo นี้ใช้ไม่ได้ผลนะครับ จริงๆต้องแปลงโอเลออนหลบลูกปืนก่อนเพราะถ้าติดโลโซเนียมันมีทางแก้ได้อย่างเดียวก็คือต้องยิงคนอื่นให้ล้ม เอ้า ขนมจืบขนมจีบเขามีแต่ขนมจีบนี่ขนมจืบ ทำเพื่อนผมเหรอฮึมานี่ดิ ทำเพื่อนผมเหรอฮึฮึฮึพิวเหรอพิวหัวเราเหรอ ตายไหมนะ เพื่อนถล่มซะ เออยิงมันเพื่อน เอ้าไปไหนแล้ว ยังอยู่เหรอ ยังอยู่เหรอยังอยู่เหรอ อเลโด
Killing spree.
อเลโดโอไมเฟนนี่นายเป็นคนภาคในเนี่ยเป็นเด็กต่างชาติมาเรียนหรือเปล่าดูตังชื่อ ชุดนี้ก็ความหมายตรงตัวนะครับเป็นเด็กช่างชายหญิงคอลเลกชันสองชุดก็ออกมาต้อนรับ โฟร์ คิง นะครับช่วงนี้กระแสกำลังมาแล้วก็ปล่อยขายวันเดียวกับหนัง โฟร์ คิง เข้าฉายซะด้วยสามสิบพฤศจิกามีใครไปดูกันมาหรือยังครับสนุกไหมส่วนตัวผมยังไม่ได้ไปดูเลยนะภาคแรกเนี่ยไปดูในโรงนะครับแต่ภาคสองไม่รู้เป็นยังไงบ้างช่วงนี้ไม่ค่อยอยากออกจากบ้านเดี๋ยวติดโควิดอีก ติดทีนี่ป่วยหลายวันเลยนะหยุดนานเลยกว่าจะหาย โอ้โหเฮ้ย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  โอ้ไอ้บ้าเอ้ย มายิงตอนลงน้ำ ไม่รู้จะสู้ยังไงเลย จังหวะมันได้จริงๆนะตั้งนานไม่ยิง ลงน้ำปุ๊บโดนปั๊บ เล่นน้อยคอยนานเลยนะครับ จังหวะนี้เดี๋ยวต้องดูว่าเพื่อนเราจะมีจังหวะขยับไปชุบหรือเปล่าหูไอตัวเมื่อกี้มันยิงยับเลยอะชื่อคนที่ยิงผมเมื่อกี้ บี อาร์ ยู อะไรเนี่ย ข้างหน้าข้างหน้า สับมัน มันขึ้นเข่าไปแล้วเพื่อน สับมัน เออ เออ โดนเม็ดหนึ่ง ยิงสิบโดนหนึ่งเมืองเข้ทำดี เฮ้ย เบิร์ด นายคิดเหมือนที่เราคิดใช่ไหมเบิร์ด นั่นแหละ ตรงไปข้างหน้าเลยตู้ ในบ้านเบิร์ด ปีนกำแพง เออ เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเบิร์ด เบิร์ด เลี้ยวขวา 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 เออ นั่นแหละ หกร้อย เบิร์ด กดไป หกร้อย สวย โอ้ thank you so much very much right now เลย มา พระเอกกลับมาจนได้ เหลือกี่ตัวเนี่ย ห้าคน เหลือคนเดียวดิ อ้าว สวย ตรงไหนล่ะนี่ เดี๋ยวผมโดดชาร์จเลย เมื่อกี้ใครล่อผม เอาเฮ้ยเบิร์ด ทำไมเลือดลดอย่างนั้น เบิร์ด โอ้ ไม่นะ ตัวที่ยิงผมด้วยนี่หว่า บี อาร์ ยู หืม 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 รู้จักหรือเปล่า พระเอกมาจนได้ โอ้ เบิร์ดถึงกับสละชีวิตเพื่อชุบผมมาต้องขอบคุณ thank you โอเค ประมาณนี้ครับ ชุดเด็กช่าง โฟร์ คิง ชายนะครับ ก็สวยทั้งสองชุดนะ คอลเลกชันนี้ผมชอบนะ ผมแบบชอบชุดอะไรที่มันไทยๆ บ้านๆ อย่างเงี้ยแหละ มันดูดีเวลาใส่เล่นในเกมนะครับ ใครชอบก็จัดประหยัดทำไมนะจ๊ะ